สวัสดีครับ พบกับรายการถึงกับวิ่ง และนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถึงกับวิ่งของเรา ไปฟังกันเลยครับ เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวชาวเขาครอบครัวหนึ่งในปี สองพันห้าร้อย ต้นๆ ในอดีตเนี่ย แถบสวนไร่นาของชาวเขาส่วนใหญ่จะอยู่ห่างจากหมู่บ้าน ลัดเลาะไปตามไหล่เขาไกลบ้างใกล้บ้าง เนื่องจากพื้นที่ปลูกพืชดีๆหายาก แต่ละครอบครัวฮะ จึงต้องเดินเข้าป่าลึกเพื่อถักถางจับจองกันเองตามกำลังครับ แล้วก็ด้วยระยะทางครับ ที่จากบ้านมาก็ไกลมาก ก็จึงเกิดความระแวงว่าแขกไม่ได้รับเชิญน่ะ จะมาเก็บเอาผลผลิตไป จึงได้มีพิธีกรรมบางอย่างเกิดขึ้น เริ่มจากการเตรียมสำรับกับข้าวของคาวของหวาน และเหล้าสำหรับเซ่นไหว้จนครบแล้ว จึงเริ่มสวดด้วยคาถาอาคมที่สืบทอดกันรุ่นต่อรุ่น คาถานั้นน่ะ เป็นคำสาปแช่งให้ผู้ที่เอาของจากไร่โดยไม่รับอนุญาตนั้นน่ะให้มีอันเป็นไป หลังจากนั้นหัวหน้าครอบครัวก็จะสั่งคนในบ้านว่าห้ามกินของในไร่เป็นอันขาด จนกว่าจะถึงฤดูเก็บเกี่ยว แต่แล้วครับ เรื่องก็เกิดขึ้น ครอบครัวเนี้ยฮะ มีลูกหลายคนแล้วก็หลายวัย ก็มีเด็กชายตัวเล็กๆเนี่ยครับ ติดตามพ่อแม่ไปทำงานในไร่ พ่อแม่เนี่ยก็มัวยุ่งแต่กับงานในไร่ก็ไม่ได้สนใจลูก ฝ่ายลูกชายแล้วก็มัวแต่เล่นเพลินฮะ ด้วยความหิวเนี่ยฮะ จึงคว้าเอาพุทราผลหนึ่งเข้าปาก แล้วก็ตามด้วยอีกหลายๆผลครับ ตามมาอย่างอร่อยครับ จนกระทั่งเย็นเลย สามพ่อแม่ลูกเนี่ยจึงเดินทางกลับเข้าหมู่บ้าน ภรรยาก็หุงหาอาหารเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็เรียกทุกคนมาล้อมวงกินข้าว หลังจากกินได้ไม่นานครับ ลูกชายคนเล็กคนนั้นครับ ก็ล้มลง ตัวโก่งตัวงอร้องแผกปากครับว่าแบบปวดท้องปวดท้อง แม่ก็ตกใจลนลานเลยครับ รีบไปหายาสมุนไพรเนี่ยที่แก้ปวดท้องอ่ะมาให้ลูกกิน อาการก็ยังไม่ทุเลา คนเป็นพ่อก็เริ่มเอะใจว่าเฮ้ย มันไม่น่าจะใช่การปวดท้องแบบธรรมดาแหละ ในใจอ่ะ ก็นึกครับว่าแบบขออย่าให้เป็นอย่างที่คิดเลย จนสุดท้ายเนี่ยทนไม่ไหวครับ ก็เดินเข้าไปถามลูกว่าตอนกลางวันเนี่ย นอกจากข้าวที่เตรียมมาเนี่ย แกไปกินอะไรมาอีกไหม ลูกชายเนี่ยก็ฝืนใจตอบอย่างยากเย็นมากเลยว่า กิน กินพุทราไป คนเป็นพ่อครับก็ตกใจครับ จึงถามไปว่าพุทราที่ไหน ลูกชายก็ตอบว่าในไร่ของเรา พ่อเนี่ยก็หัวใจหล่นวูบเลย เพราะเป็นดังที่คิดไว้เลย พ่อเนี่ยฮะจึงรีบเตรียมของจำเป็นสำหรับไหว้ แล้วคว้าไฟฉายครับ วิ่งเข้าไปในไร่ทันที หนทางในไร่อ่ะมืดสนิท มีแต่แสงไฟฉายนำทางวูบวาบวูบวาบวูบวาบ เหนื่อยแทบขาดใจจึงถึงไร่ ก็รีบวางเครื่องเซ่นลงฮะ แต่หัวใจเนี่ยก็ยังเต้นตุบตับตุบตับ ปากเนี่ยก็แทบจะท่องคาถาไม่เป็นละ หลังจากว่าคาถาคลายคำสาปแช่งสำเร็จเนี่ยฮะ ก็เชื่อว่ามนต์นั้นน่ะ ได้ถูกคลายแล้วแน่นอน ก็จึงเก็บข้าวเก็บของเสร็จปุ๊บก็วิ่งอย่างไม่คิดชีวิตนะฮะกลับบ้าน เมื่อมาถึงบ้านครับ ก็คือกระหอบขึ้นบันไดครับ ถามภรรยาว่าลูกเป็นยังไง ภรรยาหันหลังให้ เห็นแต่หัวกับเท้าลูกพาดบนตัก ภรรยาบอกว่า ลูกเราเสียแล้วพี่ คนเป็นพ่อน้ำตาคลอเบ้า แข้งขาอ่อนทรุดลงทันที เขาช้าไปแล้วครับ ใจเนี่ยก็ที่จะโทษตัวเองว่าแบบช่วยลูกชายเอาไว้ไม่ได้ ก็จึงปล่อยโฮตามแม่ไปอีกคน ร่างลูกถูกคลุมด้วยผ้าขาว บนหัวนอนมีโคมน้ำมันก๊าซจุดไว้ทั้งคืน รุ่งเช้าอ่ะญาติพี่น้องก็มาช่วยกันแบบจัดพิธีฝังศพด้วยบรรยากาศที่แสนจะโศกเศร้า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องหลอนจนถึงกับวิ่งใน อี พี นี้ และเพื่อนๆล่ะครับ ถึงกับวิ่งหรือไม่วิ่ง ถ้าหากท่านใดมีเรื่องราวหลอนๆจนถึงกับวิ่ง ก็อย่าลืมครับ พิมพ์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ